เฮาจะซื้อให้มันครบชุดกับ
เกิบคู่เท่าใดดิ เกิบเด็กน้อย
งบที่อ้ายโสเอามาให้เนาะ เฮาสิซื้อเกิบไปให้เด็กน้อยเนาะ
อันนี้เขาใส่นำกันเลยนะ สุบใส่ ทางลงน่ะ ใส่เครื่องตอน
ตั้งใจฮ่ำใจเฮียน
ทางยามแลง
ผู้นี้ก็ตั้งใจฮ่ำใจเฮียนเด้อ ผู้นี้เด้อ
พูดแล้ว
ขอบใจ
ขอบใจหลายเอื้อยเด้อ ได้หน่อไม้มาแล้ว โดย โดย บ๊ายบาย สบายดีเนาะ มื้อนี้
สบายดี
พวกเฮามากดเงินเนาะ ที่ว่าอ้ายโสพะนาเนาะ เพิ่นได้เอาเงินมาให้เนาะ 400,000 กีบ เพราะว่าเพิ่นให้ซื้อเครื่องไปบริจาคให้น้องน้อยเนาะ อยู่ที่บ้านนาเจียงเนาะ ซึ่งว่าโอนใส่บัญชีของโดเนาะ เฮาก็สิไปซื้อเครื่องนักเรียนเนาะให้เด็กน้อย แต่ว่ามากดเงินเอาก่อนเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีเฮาก็แม่นอ้ายโสพะนาเนาะ แต่ว่าเจ้าของเพลงอยากเป็นลูกเขยนะเนาะพี่น้องเนาะ
400,000 กีบ
400,000 กีบเนาะ ไป เฮาก็สิเข้าไปในตลาดเนาะ ไปซื้อเครื่องนักเรียนให้น้องน้อยเนาะ ซึ่งว่าเฮาก็เลาะหาซื้อเครื่องนักเรียนให้น้องน้อยเนาะ มาชุดผู้หญิง ซึ่งว่าผู้นำทางนำพาเนาะ ผู้ละโลเนาะ เพิ่นฮู้จักฮ้านเนาะพี่น้อง เฮาสิมาเลาะซื้อก่อน ซื้อแล้วเฮาก็จึงออกเดินทางไปนำกันเนาะ ซึ่งว่าเห็นฮ้านแล้ว
ของเด็กน้อย
ของเด็กน้อย
จำจักปี
ป.1 <laughs> เฮียน ป.1
เอาเป็นชุดเลยบ่
โดย
มันมีกระโปรงนำบ่
กระโปรง
เอาไปเพียงหัวเข่า
ติดใส่กัน
น้อยโพดเด้นี่ น้อยเนาะ
น้อยโพดเนาะ
เบอร์ 4 เด้อหั่น ตัวนี้เบอร์ 3 เฮียน ป.หยัง
ป.1
ป.1 ก็ได้อยู่ โตสูงบ่
สูง สูง นิดหน่อย สูง
สูงอ่ะ เบอร์ 4
อายุ 7 ปี นิดหน่อย
7 ปี เอาเบอร์ใหญ่อีกหน่อยหนึ่ง
โดย อายุ 7 ปี
ตับ 18 ตัวนี้ 25 ตัวนี้ 18 บิ๊กกาวให้เพิ่นบ่ ซอดำ
เอาบิ๊กเอาซอนำ
หัว เอาจักหัว
ซอสีเด้ คือว่าเอาสองตับให้เพิ่นบ่
สองตับบ่
เอา
สองเนาะ
เออ สองตับ เพราะว่ามีเด็กน้อยผู้ชายผู้หนึ่ง เพราะว่ายังสิซื้อเครื่อง เอาเครื่องนักเรียนผู้ชายให้เด้อ ชุดหนึ่งเด้อ
บิ๊ก
เพราะว่าให้ครอบครัวผู้หนึ่งเด้ ของผู้ชายเท่าใด
115,000
115,000 เนาะ โดย บัดของผู้หญิงเด้
โดย บัดแล้วจังได๋เฮา
โดย โดย
ต้องเบิ่งเครื่องก่อน มันจังชัดเจน
โดย โดย กับซอปั่นมาของผู้ชายเด้อ
แบ่งเลยเนาะ
โดย ปั่นครึ่งหนึ่งกันเลย
ตัวนี้พอดี 195,000
195,000 เนาะ ตัวนี้ 115,000
แม่น
เออ ชุดกีฬา ชุดกีฬามันนี่ เออ พอดี
ได้แล้วนี่ส่ำ
พอดีว่าเด็กน้อย 2 ปี
2 ปี โอ้ ได้ แล้วบาซื้อให้ผู้นั้น
อันนี้หนึ่งซะ ลาวไทยเนาะ
แม่น
นี่
ดูตัวขาวอยู่เนาะ ดู
โอเคเนาะเรารวมราคาแล้วเป็นราคา
โดย 355,000โดย
350,000เนาะ
รุดให้สิทอด
แม่ค้าเพิ่นใจดีเพิ่นลดให้5,000กีบเนาะนี่
ได้สองตัว
แล้วเราสิเดินทางไปกันเนาะ ตอนนี้ไอโซพนาเพิ่นก็ไปถ่ายอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะเราก็สิออกเดินทางไปนำกันเนาะ
จ่ายเงิน
จะได้ก็ขอบใจไอโซพนาเนาะ
300,000เท่าไหร่
350,000
พอดี
350,000ถ้วนรุดเลย
โอเค นี่เนาะเอาจ่ายเป็นเงินสดเลย เราจะซื้อให้มันครบสุดกับ
เกือบคู่เท่าไหร่นี่เกือบเด็กน้อย
งบที่ไอโซเอามาให้เนาะเราสิซื้อ
20,000ดอก
เกิบไปให้เด็กน้อยเนาะ
โอ้นี่แหละ
แบบก็ได้
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอ
ผู้ชายแบบหนึ่งผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงกับผู้ชาย
มีโซผู้หญิงมีโซผู้ชาย
สองคนเหรอ
แม่น
หญิงกับชายเด้
จะเอาผู้หญิงเหรอ
หญิงหนึ่งชายหนึ่ง
ผู้หญิง ตัวใหม่ๆให้แหน่
ได้
นี่บ่
เออตัวนี้ซะ
เท่าไหร่นี่
จึงงาม
เศร้าก็ได้ แบบเป็นเครื่องแท้เลยเนาะ
40 ฟัง
40,000 เดี๋ยว10,000ใส่น้ำมันเฮาบัดนี้ <laughs> โอเคเนาะครบงบเลยเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เฮาสิเอาไปให้น้อง น้อยเนาะ
12 แสนสี่
<laughs> เนาะพี่ขอบไปน้ำ
หากว่าเจ้าตามหาฮักแท้ก็อายนี่แหละที่ให้เจ้าได้ทุกอย่างถึงแม้หน้าตายบ่ได้หล่ออย่างหวังแต่จะฮักน้องนางจนชั่วชีวิตสีวาตัวอายนี่นะมันเป็นคนจริงใจแต่ดีเท่าใดก็บ่มีไผเอาบอกให้ฮู้ไว้ระวังไว้ผู้สาวหมู่อายมันเว้าสิตัวเจ้าระวังให้ดี โอ้ ก็มีแต่อายนี่ล่ะที่ดีที่สุดกว่าหมู่ บ่เจ้าสู้และหาฟังที่อ้ายบอกเขาเข้ามาเพียงมาหลอกเจ้าจงอย่าบอกใหญ่เขาต้องได้ใจบอกเอาไว้อยากให้เจ้านั้นฮู้ มีกิ๊กนิสัยหมู่มีสู้ขอบอกนิสัยเสียวส่วนว่าฮักเดียวมันคือนิสัยส่วนโตอายบ่คิดจะอยากตัวและบ่เคยคิดอยากหลอกไผ ระวังแต่หมู่อายพวกนี้มักตัวลูก
เบิ่งเมื่อกี้เขาย่างขามหวยนั่นน่ะคือน้ำที่เราใส่อาบใส่กินน่ะนะ ก็ลูกเมียนะเพื่อน
แม่น
ยามแรงคันว่า
แม่นจ้ะ
แม่นตักน้ำนี่เราไปใส่
ชาวบ้าน เขาก็ใส่นี่แหละ
แล้วก็ต้มน้ำฝนน้ำใส่สุดก็ได้
ต้มน้ำฝนกิน คันว่าฝนบ่ตกก็แม่นใส่น้ำนะน้ำห้วยนั่นมาต้มกิน
น้ำฝนมันก็ยังเปื้อนบ่แห้งนะ
ตรงนี้ต้นล้านหน่อยเนาะเพราะว่ามีนอกเกือบ สองคู่แล้วก็ที่มีเครื่องนักเรียนนั่นแหละ
ขณะเขียนตะ
มาในสัญญาว่า จะเอามาให้เนาะ
โอ้เอาว่าทำอิฐว่าสิซื้อแต่เครื่องผู้หญิงเนาะบัดนี้มีอีกหลังเฮือนหนึงเนาะผู้ชายเด็กน้อย เพิ่นก็เรียนคือกันป.1 คือกันแม่น
ใกล้ๆกันนั่นแหละใกล้ๆกันเนาะ
พี่น้องเขาคือกันเนาะ
เมื่อกี้ย่างขามบวยมากเนาะ
ว้าว
หมอนี่ก็แต่งตัวรอโพด <laughs> ต้องเลยปลดเกิบ
โอ้โห
ซื้อเกือบเนาะ
<laughs> หมดคำสิว่า
มันเรื่องเฮือนกับ
น้ำบาดาลเนาะ
เรื่องเฮือนกับห้องน้ำนะเฮาสิก็สิมาเบิดทีมงานหลายๆคนแล้วมาขนหินบล็อกหยังซอยนะ คล้ายๆแบบว่าเฮาเอาสร้างมาแล้วก็เฮ็ดให้เลยดีกว่าแบบนั้นดีกว่าเนาะเพราะเฮาสิไปให้เงินหลายบางที เขาอาจจะบ่เฮ็ดเขาเลยบ่ใส่แนวอื่นมันก็สิบ่นี่อย่างน้อยเฮามาเฮ็ดให้เห็นว่า เป็นรูปเป็นร่างจังซี่มันก็สิเป็นแบบว่า ให้เด็กน้อยเขาได้ใช้ เรื่องสุขาอนามัยนี่มันต้องสำคัญแหละเนาะเพราะว่ามัน เฮาก็คือเห็นสมัยแต่ยังน้อยแต่ก่อนเฮาลงไปนาเฮาก็แล่นเข้าป่ากันเนาะมันบ่ทันได้มีห้องน้ำเลยแต่ก่อน
มันจำเป็นนะ แม่น
สำคัญนะมันเปื้อน
แม่น
แม่นต้องเฮาได้ส่งได้ใช้ แต่ว่าคัน
แล้วก็ตกแรงได้ยินว่าไอ้โซว่าสิโจน้ำบาดาลแม่นบ่
แม่นมาจอยเขาให้เขาใส่นำกันพอเขาเพื่อนเขา3-4หลังนี่แม่นเพื่อนพี่น้องเขาเองนะญาติพี่น้องเขาเองเนาะ คันเฮายามแล้งมันจะสิลงนี่ได้เฮาจังสิมาเจาะน้ำบาดาลให้เขา ก็เบิ่งนี่ล่ะเฮาก็สิได้ มีแต่ เฮ็ดเพลงไปเรื่อยๆเนาะเพื่อให้มันได้เงินหลายๆจึงสิได้มาแบ่งปันให้คนที่เขาอันนี้คือที่มาซอยนี่มัน เห็นแล้วเขาก็ถือว่า
เอาหดหูใจนะ
บ่มีอีหลีน่ะเนาะบ่มีอีหลี
เบิ่งแล้วหดหูใจเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่มีหลังคาหัวถึกอยู่เนาะก็ถือว่า เฮาคิดว่าเฮาทุกข์เฮายากมีคนทุกข์คนยากกว่าเฮาหลายก็มีเนาะแต่อย่าสิฟ้าว ไปน้อยใจหรือว่าท้อนะชีวิตเฮาต้องสู้ไป
ไป เดินทางทุกคน
น้ำบ่แห้งเนาะ
ยังไงนี่ เหมือนเดิม เนาะทุกคนเนาะเขาก็เลยมาจอดมาถึงเพื่อนไอโอมแล้วก็เอื้อยน้อยเนาะ เขาเลยมาหอดเพื่อนเพิ่นแหละ เขาสิเอาเครื่องนักเรียนที่ว่า เขาไปซื้อกับโดอยู่ตลาดเราเพื่อนเนาะ แต่ว่าเงินมันยังเหลือพวกเขาบ่จักสิใส่อีจังเนาะเขาก็ได้ซื้อมันเบิดเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ใส่เงินเป็นเนาะ
ใส่เงินเป็นใส่เงินเป็น
เบิด
ถ้าว่าเงินมันเหลือแท้ๆเขาก็ ใส่น้ำมัน <laughs> ต้องขอบใจไอ้โสพนาเนาะที่ว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ใจดีเนาะได้ มา อุปถัมภ์บ่เคิด มาซอย เอื้อยเพิ่นเนาะ นี่เนาะแม่นเฮือนที่ว่า ไอ้โซเพิ่นสิมาแปลงโสมให้ใหม่เบิดเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้นี่จุดประสงค์มานี่สิมาถาม เรื่องค่าใช้จ่ายตัวว่าสิเอามา ซ่อมแปลงนี่เนาะว่ามันสิเบิดเท่าใดเนาะแต่ว่าค่าสร้างค่าหยังหั่น
เลยเนาะ เครื่องนักเรียนเอาเครื่องนักเรียนมาบอกให้ คือมือแถบโล
ทั้งเครื่องนักเรียนบ่ข่อยโลแสงโล
เอาเรือแสงลงซื่อประหยัดแวต
แม่นประหยัดแบต
โอเค
หูจักใส่หูจักจ่าย
อันนี้ถึงมาตั้งเดือนสิเด้อ
โดยโดย
แกงมาใหม่ได้นี่
มาแกงหน่อไม้
โอ้เพิ่นเฮ็ดแกงหน่อไม้ให้กินพี่น้อง
พอก็ไปหาต้มปลาอยู่บ้านสิเด้
มาไอ้น้องเฮา
เกือบ
มาซื้อมาให้
สองคนนี่นะ คนละครู ยังมาญาติเรื่อยเด้อ
หน่อย
เอาลองใส่เบิ้งลองใส่เบิ้งนี่คือมามุมแถวเราเนี่ยฮะ น้ำเขามาส่งเจ้าคือบ่ไปเอามาไว้กิน
เดี๋ยวกับน้องนี่เนาะ
ลองใส่เบิ้งหันลองใส่เบิ้งอ่ะเอื้อยนี่ลองใส่เกลือตัวนี้อ่ะ
โอ้เฮาคูณใหญ่มาปวดเลย
เออน่ะ
พอดีเด้
เกลือใหญ่นะ
เกลือใหญ่
เพื่อไง
เด้ เดี๋ยวดีนะอาบน้ำสองเทื่อล่ะ อันนี้ขี้โม่มันดิน
ยังมุมอยู่เนาะ
เออยังมุมอยู่
ว่าจะมาเย็นมือสั่งยังคักได้ไปสอนหัวคุณเห็นเดินเขียว
พี่ว่ะ
พอดีบ่ดู
ดีบ่
ได้แล้วเออ
พอดี
โอ้มาซื้อลายแท้
บ่มันมีสุดผู้น้อยเด้สุดเห็นปลาหำอยู่ว่ะนี่ว้ายตายแล้ว สองสุด ซ้ำนี่ได้อยู่ว่าจักปีแล้วพอเนี่ย
นี่บอกปี2 ปีไปเด้ดิ
โอ้ได้เยอะนี่ สองสุด
ช่วงเย็น
ตัวใหญ่ชื่ออะไรไฟตัวนี้
คือเพื่อไง
เสื้อใหญ่ เอาสองตัวเลยเสื้อใหญ่ พอดีเป็นสองสุดเอาผู้นี้ให้
ลงเลย
เออ
ได้ขอบใจ
ลงเบิ้งลงเบิ้งลงรอๆเบิ้ง เห็นไหม
คือให้นุ่งได้ที่
ตัวนี้ยังวะสินโอ้จะ
เอาตัวหน่อยเพิ่นหั่นให้เพิ่นนุ่งเด้อ
มานุ่งเลยแกออก
จะนุ่งไหนบอกเขาว่าอย่างไรอ่ะดีปหนึ่งบ่
ปหนึ่งปหนึ่ง
โอ้
แกออกที่ลูกละแกออกเพิ่นให้นุ่งตัวนี้ลูกละเพิ่นซื้อเครื่องมาให้นุ่ง
เออ
ผู้ที่ขี้โมกแน่หั่น
ใส่กี่โมง แต่หักได้ดิ
เอาลองกระโปรงมั้ง โอ้เสือขาวนี่
เด้กระโปรงกับพอดีเด้
โอ้พอดีเลย
โอ้สุดปื่มสุดยังมีครบเลยเนาะ
ตัวสำคัญมาเสือขาว
อย่ามาอย่ามาอย่ามาหายมา
อย่ามา
แต่ว่า
งามได้นี่
ใหญ่เอื้อนอ้ายเอื้อนนะบ่าว
ระเบาเนาะโอ้ยเถ่า
เห็นพอ
เอื้อนพ่อก็ได้เอื้อนนะบ่าวก็ได้
สองตัวเลยโอ้ งามเลยนี่ สุดปื่มสุดซอยอีกเอาไปแต้มดินมานี่แต่จะต้องเขียน แอบเขียนตะกอเองนะเด้อบ่ให้หมูเขียนให้เด้
เขียนบ่ได้ก็
หนังสือได้เจ้า
ปหนึ่งปหนึ่ง
กำลังเข่า
เออเอานั่งนั่งนั่ง
ใจทำใจเฮีย
ลงไหนอยู่
ว่าตึงห้างเพิ่นเลยดุ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เอาไว้นุ่ง น้ำไปสร้างน้ำหวยดูสีแดงเนาะ
ອັນນີ້ເລີຍປຸງຫັ້ນ ມັນບັດຕອມຢູ່ ທັງຫອຍ
ກິນຫອຍ
ຄວາມກຳລັງຊິຕ່ອຍກົ້ນຫອຍ ເພິ່ນຈະມາກໍເລີຍພາກັນເມຍ.
ອໍ ກິນໄດ້ເລີຍ ເປັນຫຍັງ ເອົາເພີ່ມນີ້ກໍເຈົ້າກໍແບ່ງຮຽນເອົາໄວ້ໃຫ້ມັນກຸ້ມປີເດີ ຮູ້ບໍ່ເດີ. ປີໜ້າຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່ ເລື່ອງຄ່າຮຽນຫຍັງຂ້ອຍຈັ່ງຊິມາຈ່າຍໃຫ້ແຕ່ລະປີ ໄດ້ບໍ່?
ນຸ່ງບໍ່ ຈະຊິນຸ່ງບໍ່?
ຕົວນີ້ຜູ້ໃດ? ຕົວນີ້ຂອງຜູ້ນັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ອໍ ຜູ້ນີ້ ບໍ່ນີ້
ມານີ້ ລູກ
ໂອ້ ໄດ້ຊຸດ
ລູກໄອ້ໂກມ
ເປີດສາກເລີຍ.
ເອີ ລູກໄອ້ມອມຕົວນີ້
ແມ່ນບໍ່?
ມອມຕົວນີ້.
ຮຽນຫ້ອງໃດເຈົ້າ? ຕະ
ປ.3
ປ.3 ປ.3 ແລ້ວ ໃຫຍ່ແລ້ວໝໍນີ້ລະ. ເອົາ ລອງ
ປ.3 ມັນຄືວ່າແຕ່ ປ.1.
ປ.3 ຜູ້ນີ້.
ໂອ້
ພໍດີ
ເທ່ເລີຍ
ພໍດີ ພໍດີງາມເລີຍ.
ເອົາເບິ່ງ ສົ່ງເບິ່ງ ຄືບໍ່ ຄືບໍ່ສົ່ງ
ພໍດີບໍ່? ເອີ ຢ້ຽມ ພໍດີ ພໍດີຢູ່.
ວ້າຍ ພໍດີ
ພໍດີເນາະ.
ຂ້ອຍວ່າໜ້າຈະຍົກຂຶ້ນຫຼັງຄາຂຶ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກະແອ້ມສັງກະສີ ຊື້ສັງກະສີມາໃສ່ໃໝ່ເນາະ ແລ້ວກະແອ້ມຝາ ຊິພາໃຫ້ນ້ອງຂົນມາເຮັດໃຫ້ນຳກັນ ຈະຫາຊ່າງມາໃຫ້ເຮັດໃຫ້ ແລ້ວກໍຊອຍ
ຊອຍເຮັດນຳກັນ ຊອຍເຮັດນຳກັນ ຈັບຍໍນຳກັນນີ້ແຫຼະ.
ແປັບໜຶ່ງເດີ ໂທດເດີ ແປັບໜຶ່ງເດີ. ໂອ້ຍ ຂໍໂທດ ຂໍໂທດ.
ຍັງດອກ ໄປໂລດ.
ໂທດເດີ. ໂອ້ຍ ໄດ້ຫຍັງກິນນີ້ມື້ນີ້ນີ້?
ແກງໜໍ່ໄມ້.
ແກງໜໍ່ໄມ້.
ໂອ້ ແກງໜໍ່ໄມ້ຫາເອງມັນນີ້.
ເອີ ແມ່ນແລ້ວ.
ຕ່ອຍຫອຍຫັ້ນແຫຼະ.
ແກງໜໍ່ໄມ້ໃສ່ຫອຍ.
ເອີ ຄືແຊບເນາະ.
ຖ່າຍກິນນຳກັນເດີ.
ຝົນຕົກຢູ່ຈັ່ງໃດນີ້ ຝົນຕົກ?
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ເນາະເດ້.
ຝົນຕົກລົງກະດ້າງນີ້.
ລົງກະດ້າງແມ່ນບໍ່?
ຄັນລົມແຮງກໍໄປເຮືອນແມ່ພຸ້ນແຫຼະ ຄັນລົມແຮງ.
ບໍ່ຈັກຊິຕົງເລີຍແມ່ນບໍ່ນີ້?
ມັນບໍ່ຕົງແລ້ວ ມັນບໍ່ມີບ່ອນຕົງແລ້ວ ມັນຫົວ ມັນຫູ ມັນປູປິງ.
ຂ້ອຍເອົາມານັ້ນ
ຊື້ສັງກະສີເກົ່າ ເຂົາ
ຂ້ອຍເອົາອັນນັ້ນຕິດກໍບໍ່ຢູ່.
ໂອ້ ເຂົາມາຕິດ
ອັນນີ້ແມ່ນ
ຕິດ ມັນຕິດໄປຢູ່ໄດ້ນີ້.
ມັນເປື່ອຍເບິດ ແລ້ວກໍສີມັນຮ້ອນເດ້ ກາງເວັນມັນຮ້ອນ
ສັງກະສີ.
ໄດ້ຈັກອີກສອງສາມມື້ນີ້ລະ ຊິລົງມາ ຊິມາຊື້ສັງກະສີ.
ສັງກະສີຫົວເບິດ.
ພາກັນເອົາລົດໃຫຍ່ມາ ລົດຈັກມັນຂົນບໍ່ໄດ້ເດ້. ຂີ່ລົດຈັກມາພໍດີ ສັງກະສີຈະຊິເຫ່ຍບໍ່ໄດ້.
ອັນນີ້ໃຫ້ລາວໄດ້ຖືໃຫ້ກໍໄດ້ເນາະ.
ຂົນເຄື່ອງ
ຖືກໍໄດ້ຂ້ອຍ.
ໃຫ້ລາວຖືກໍໄດ້ ເອົາລາວກ້ອຍກໍເອົາກໍໄດ້.
ໄທໃນບ້ານກໍຈະຂ້າມຫ້ວຍຂົນເຄື່ອງມາ
ເນາະ. ເດ້ ລົດໄຖນັ້ນກໍໃຫ້
ມີລົດໄຖບໍ່?
ບອກລົດໄຖກໍໄດ້.
ເອີ ມີຢູ່ລົດໄຖ.
ໃຊ້ລົດໄຖ.
ບັດມື້ເຮົາເຄື່ອງມາຊິຢືມລົດໄຖ
ມາບ້ານປະຕິສິດເດ້ ເຂົາມາ ດຽວລາວມາຢືມມາໄຖນາຊື່.
ອັນນີ້ເຂົາໃສ່ນຳກັນເລີຍນະ.
ທຸບໃສ່
ທາງລົງນະ
ໃສ່ເຄື່ອງ
ຕອນຕັ້ງໃຈຮ່ຳໃຈຮຽນ
ທາງຍາມແລງ.
ຜູ້ນີ້ກໍຕັ້ງໃຈຮ່ຳໃຈຮຽນເດີ ຜູ້ນີ້ເດີ.
ພຸ້ນແຫຼະ ຍັງອີກສີ່ຫ້າມື້ພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຈະໄດ້ເຂົ້າໃໝ່ໂຮງຮຽນນີ້ ເຂົາພັກ 6 ມື້ເດ້ ເຂົາພັກ.
ມີແຕ່ສັງກະສີປະມານເທົ່າໃດ ຊື້ເຜື່ອແດ່.
ເອີ ຊື້ເຜື່ອແດ່
30 ກວ່າແຜ່ນເນາະ.
ແຖວລະເຈັດແຜ່ນນີ້ ສອງຫ້ອງ ສອງແຖວ ສອງ
ເຈັດ
ໂຕນີ້ກໍເຈັດ ໂຕນັ້ນກໍເຈັດ.
ແມ່ນ.
ເອີ ເຈັດແຜ່ນ.
ມັດໂຕອັນນັ້ນເດ້.
ໂຕນີ້ກໍເຈັດແຜ່ນຄືກັນ ໂຕນີ້.
ສອງນີ້ຍັງແໜ້ນ
ເຈັດ ໝ່ອງແປດນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ ຄັນເຮົາຊິເອົາຂຶ້ນ ຕ້ອງໄມ້ມາຕໍ່ຢູ່ ເພາະວ່າຢາກຍົກຂຶ້ນນະ ຕ້ອງຍົກຕົວພຸ້ນໄດ້ນະ ດຽວຍົກຂຶ້ນເປັນ
ຕ້ອງໄດ້ແກະເບິດເນາະ.
ເອົາໄວ້ກ່ອນເດີ ຕອນແລກຍັງເບິ່ງ.
ເອົາລະຈັ່ງວ່າ
ບໍ່ກັດມັນເປື້ອນ. ເອີ ໂອເຄ
ເກັບໄວ້
ປຶ້ມກໍໄວ້ດີໆ ແລ້ວຝົນຕົກກັນປຽກເອົາອີກແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຮຽນກັນອີກ.
ຫໍ່ໃສ່ຖົງຢາງດີໆ.
ຂ້ອຍຍັງໄປປະເຮືອນປ້າພຸ້ນ ມັນປະຢູ່ນີ້ບໍ່ໄດ້.
ປະຢູ່ເຮືອນແມ່.
ສຳມະໂນເຮັດໄດ້ເດ້ ສຳມະໂນ.
ເຮັດແລ້ວ.
ເອີ ເຮັດໄດ້
ຂ້ອຍເອງມາ.
ແຕ່ເຈັບເປັນຫຍັງອັນນີ້ໄປໂຮງໝໍ ໂຮງໝໍ.
ເປັນສະບາຍ
ໄປໃສ່ນະ.
ໂອ້ ໄດ້ຊື້ເກີບງາມແລ້ວບໍ່ນີ້? ເອີຍ ພໍດີລະ ໃສ່ເບີໃຫຍ່.
ເຢັນໆເລີຍນະ.
ລຸກກ່ອນ ລຸກກ່ອນ ລຸກກ່ອນ.
ລຸກກ່ອນ ລຸກກ່ອນ.
ຍ່າງມາ.
ລຸກຂຶ້ນມາລູກ ລຸກຂຶ້ນມາ.
ຂາດກ່ອນແລ້ວຊ້ຳໃຫຍ່ນີ້ ໃສ່ໄປກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງຊື້ໃຫຍ່ໂພດ ສອງຄົນນີ້ ມັນບໍ່ເຄີຍມີລູກສອງຄົນນີ້ ກໍເລີຍຊື້ມາໜ້ອຍແລ້ວນີ້.
ພໍດີບໍ່ໝໍນະ? ພໍດີບໍ່ຈັກ
ສຸດ ສຸດພໍດີ.
ພໍດີຢູ່ດອກ.
ແລ້ວມັນໜ້າຊື້ເກີບມາ
ສົ່ງພໍດີເລີຍ.
ດຽວມື້ໜ້າຊິຊື້ມາໃຫ້ເກີບ.
ມັນບໍ່ມີເກີບ.
ບໍ່ມີເກີບອີກ.
ຊື້ມາບໍ່ຄົບ ໃສ່ເງິນບໍ່ທັນເປັນບໍ່ຄ່ອຍ.
ດຽວຊິຊື້ມາໃຫ້ໃໝ່ ບໍ່ໄດ້ໃສ່. ໂອ້ ໂອນເງິນໃຫ້ສອງອ້າຍນ້ອງເຈົ້າຈັດກັນຄັກເນາະ ຊື້ຈົນເງິນເບິດ.
ຊື້ຍັງໄງເລີຍ.
ຝົນຕົກ
ນ້ຳມັນນະ ໂຈນຊື້ມານີ້ກໍດີ ບໍ່ຕ້ອງໂຕ່ງດອກ ນ້ຳຫ້ວຍຍັງເອົາໄວ້ລ້າງ.
ເອີ ເຫັນຕົວເອງ
ເຂົາບໍ່ທັນມາສົ່ງຊ້ຳນາ ວ່າຊິຊື້ຢູ່ມື້ນີ້.
ເຫັນເຂົາມາສົ່ງຢູ່ ຈະໄດ້ກັບ ເຈົ້າກໍບອກແມ່ ຈະຝາກເງິນນຳແມ່ກໍໄດ້.
ແຕ່ວ່າບອກອີ່ແມ່ຢູ່ ກໍວ່າເຫັນເຂົາມາສົ່ງ ມາບອກຢູ່ແລ້ວ ແມ່ກໍວ່າຊິເອົານ້ຳກ່ອນ.
ຕ້ອງຊື້ນ້ຳມາ ຊື້ມາເອົາຈັກສອງສາມຕຸກກ່ອນ ເອົາມາໄວ້ນີ້ ພໍໄດ້ກິນນີ້ ເດັກນ້ອຍນີ້ ໃຫ້ມັນໄດ້ກິນນ້ຳທີ່ສະອາດແດ່ ມັນເປື້ອນມັນກໍຂ້າງໃນເອົາບໍ່ດອກ ມັນເປື້ອນ.
ສຸຂະພາບ.
ເອີ ສຸຂະພາບ. ເລື່ອງເງິນນັ້ນ ຄັນນັ້ນ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍໃຫ້ໄປແລ້ວ ເຈົ້າກໍໃຊ້ຂອງກິນຂອງຢານີ້ກ່ອນ ກັບນ້ຳໃນນີ້ ນ້ຳຊື້ມາກ່ອນນີ້ ຕຸກໜຶ່ງ 5,000 ໜຶ່ງ.
ຕຸກ
ໃຫ້ເຂົາລົງໄວ້ ໃຫ້ລົງໃຫ້ເຮືອນແມ່ເຈົ້າຫັ້ນ ແລ້ວກໍເຈົ້າກໍຂ້າມໄປເອົາ. ເອົາສັກອາທິດໜຶ່ງ ຄັນບໍ່ຕ່ຳ ຄັນຂີ້ຮ້າຍສຸດກໍ ຄັນບໍ່ມີກໍບອກ ຂ້ອຍກໍຊິໃຫ້ເພີ່ມຊື້ ບັດຍາມນີ້ ແລ້ວຂ້ອຍຊິທ່ຽວມາເບິ່ງ.
ກິນໄດ້ບາງເດືອນກ່ອນນີ້ ຂ້ອຍກໍຊື້ ຂ້ອຍບໍ່ມີເງິນ ຂ້ອຍເລີຍບໍ່ຊື້.
ຈະຊື້ກິນຫັ້ນລະ ຈະດີຕໍ່ສຸຂະພາບເບິດເຈົ້າຫັ້ນນະ. ເຮັດວຽກແຮງໄປເຮັດວຽກໜັກນະ ມັນຕ້ອງຈຳເປັນນະຈະໃຊ້. ອໍ ຢ້ຽມ ຢ້ຽມຫຼໍ່ແລ້ວໝໍນີ້. ອໍ ທຳມະດາເດ້.
ໄປໂຮງໝໍ ໄດ້ເກີບໃໝ່ນະ
ມາອີກ.
ກໍຖືວ່າຍິງ
ໄປໂຮງໝໍກໍຊື້ແຕ່ອັນນັ້ນ ຊື້ແຕ່ໂປ່ງເພິ່ນໃຫ້ ມັນຊິນຸ່ງໄດ້ບໍ່ ກໍວ່າມັນເປັນຜູ້ຊາຍ.
ຢ້ຽມເດ້ເນາະ ໄດ້ເກີບໃໝ່.
ເອີ
ຂົນຕາຍາວໆ ຂົນຕາ.
ຂົນຕາຍາວເນາະ. ຕາຍາວ
ຂົນຕາ
ເຂົາວ່າຜູ້ຍິງ.
ຂົນຕາແມ່ຍິງກໍວ່າ
ໄມ້ປູນັ້ນນີ້ ທາງໃນຍັງອັນນີ້ຕິ ຍັງ
ດີຢູ່.
ທ່ານໂດກຍັງດີ
ຍັງດີຢູ່.
มีแต่ตัวนี้แต่ขอเอาไม้กลมปู ไม้กลมปู
ข่อยอันนี้ ผัวข่อยไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสได้เงิน 500,000 บ่ ข่อยก็ได้ซื้อไม้มาเฮ็ด แต่กี้แฮงดังน้อยๆ แฮงไผขึ้นมาบ่ได้ดอกแต่กี้
นี่ได้ใหญ่แน่
แล้วก็อยู่จะในพอดีในมุ้งให้นี่ก็สบายแล้ววันนี้ ฟ้าฝน
ฟ้าฝนลงมาไคแน่ ได้นอนในเฮือนแน่ โอเคนี่ มุ้ง
ก็ดีแล้ว เฮ็ดให้เนาะ
เดี๋ยวเถิบๆ ให้ โอเค
ใจนับ
เฮาซื้อข้าวซื้อหยังที่จำเป็นให้ลูกให้เต้ากินหรือว่านั่นนี่ ดีกว่าซ้ำเฮาสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มันก็เรื่องดำนาเนี่ย บางทีร่างกายเฮาไปบ่ได้ สิเฮาก็บ่ได้เงินแม่นบ่ล่ะ ข้อยก็ให้ไว้ให้เจ้ายามฉุกเฉินที่มันจำเป็น เฮาซื้อน้ำซื้อข้าวนี่ น้ำนี่ล่ะจำเป็นต้องซื้อมาแน่ คันจะบ่
ข้อยโทรจะเข้าเด้ เขาว่ามาส่งน้ำแน่ เขาว่ามื้อนี้เขาสิมา
ข้อยเห็นขี่รถออก รถสวนก็ข้อยออกไปจากบ้านนี่เด้ รถเขามาส่งอยู่เด้ รถมาส่งอยู่ ให้เขาลงอันไว้อัน สักอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งละสี่ตุกก็ได้เด้อ เอาลงอัน เจ้าเอามาไว้กินนี่ อาทิตย์หนึ่งสี่ตุก บ่ต่ำเขามาส่งหนึ่งจะเอาสี่ตุก ก็เพื่อไว้กิน เอาไว้กินแล้วก็เอาไว้ต้ม ต้มเฮ็ดของกินของอยากนะ มันเป็น บัดน้ำล้างถ้วยหยังก็จะเอาน้ำฝนล้างบ่ หรือน้ำห้วยหยังก็ได้นะ คันสมมุติว่ามันจำเป็นใส่แท้ๆ นะ ซ้ำในตกแลงสิได้จ่อมาน้ำบาดาลมันจังสิง่าย
นี่เฮ็ดเป็นห้างไว้เนาะ
เออ ยามแล้งนะ ข้อยก็เว้ากับ
มีห้างนั่นแหละ
หลังสามเฮือน
ห้างใหม่ ห้างใหม่ เอาท่อมาเฮ็ดให้เนาะ เฮ็ดเป็นห้างโต
เฮ็ดเรื่อยติ
โอ้เนาะ
เช้านี้ไปสอนหัวเฮ็ดแต่แขว
ดินขี้ต้ม
มีขี้ต้ม
เออ หน้าก็
โอ้
ปีปลาย
อาบน้ำแล้วตินี่ หน้าใสนี่ อาบน้ำได้นี่
สองเทื่อได้เด้อาบ
โอ้
อาบในแล่นไปหัวมันบ่
เออ ผู้ใดลงห้วยผู้ใด
ยามแถวนั้นเขาก็อาบหลายคน มีแต่เราเลยอาบน้ำห้วย แถวนี้เขาอาบห้วยเบิดเลย เขตนี่ เมื่อวานนี่ลงไปย่างน้อยดีเนาะ ข้ามห้วย อาบน้ำปื้อปะปื้อปะกันอยู่ บางทีก็ไปยืนเบิ่งอยู่ เมียเขาก็บอกว่าหาเบิ่ง เอาหนึ่ง
ใช้ปัญญา ใช้ปัญญาน้ำเขาบ่จัก
คือกันนะคะ อันนี้ผู้ยืน
ผู้ใดล่ะ
โอ้ ผู้นี้บ่
อีแดนี่เฮือนก็ไปเบิ่งนำกันนี่ก็ได้
เบิ่งแค่เดือยเบิ่งกัน
ลงไป เดี๋ยวลงกระดังมากันหนึ่ง ใส่เพื่อนอยู่เลย พาไปเบิ่งเพื่อนอยู่เลย พาไปเบิ่ง
เฮ้ย คือว่าเปียกขี้ต้มเลิกพุ่นน่ะฮะ
เมื่อกี้ในเล่าน้ำแม่ค่ะ
โอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งเพื่อนเนาะ
ไป เฮาสิไปเบิ่งเฮือนเอื้ออีกผู้หนึ่งเนาะ น้องเอ้ย
แล้วก็สิย่างไปเบิ่งว่าแนวใดมันสิช่วยนั่นนี่ก็มันสิมาช่วย
พอได้ลูก
เอาไว้ซื้อกินซื้อยามันนะ โอ้ย บ่นกก็ได้เลย ขอบใจ เอาไว้
อยู่ดีมีแฮง
เอาไว้กินซื้อของกินของยาก่อนก็ได้ มื้อหน้าค่อยมาแปลงเฮือนแล้วก็ยังสิย่างไปเบิ่ง โดย มันค่ำแล้วบ่หยังดอก
ขอบใจหลายๆ เด้อ อยู่ดีมีแฮง โอเค เบิดสุผู้สุคน
ได้ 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 ลูกจักคนล่ะอยู่นั่น อยู่กับจักคน
ใส่เด้อผู้หนึ่ง มานี่
ผู้นั้นบ่ มาที่เบิ่ง โอ้ย คือว่าดินขี้ต้มคักแท้วะนี่
ครับป้า
โอ้ มา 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 ສະພາບເລະເລີຍເວີຍ. ດຽວມື້ໜ້າຊິເອົາຊຸດກິລາມາໃຫ້ນຸ່ງໃສ່ ພໍໄດ້ຕີລັງກາແຖວນີ້.
ພໍໄດ້ເຕະບານ.
ໂອ້ ຊົງຜົມສຸດຍອດເວີຍ. ຊົງຜົມຄັກແທ້. ໃຜຕັດໃຫ້ນີ້? ອີພໍ່. ໂອ້ ໄວລຸ້ນເມກາຕົວນີ້. <laughs> ໂອ້ ດຽວໆ ຂ້ອຍຈັ່ງຊິພະຍາຍາມມາ.
ຜູ້ຮຽນເນາະ ເພິ່ນຖ່າຍ ເພິ່ນຍິ້ມ.
ເອີ ຍິ້ມໃສ່ຊ່ອງອາລີແດ່ຫັ້ນເອີຍ.
ຍິ້ມໃສ່
ສອງນິ້ວ ສອງນິ້ວ. ເອີ ໂອ້ ຫຼໍ່ເດ້ບັດນີ້.
<laughs>
ດຽວມື້ໜ້າຂ້ອຍຈະພະຍາຍາມເດີ.
ໂດຍ.
ມັນຄ່ຳແລ້ວນະ ດຽວຂ້ອຍມາເບິ່ງ ດຽວຂ້ອຍຊິພາກັນກັບແລ້ວລະ.
ໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ໄປ ບາຍບາຍ ເຈີກັນ.
ບາຍບາຍເດີຫຼາ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍແດ່ລູກ ບາຍບາຍແດ່.
ບໍ່ ມື້ໜ້າ ດຽວຂ້ອຍມາແປງ ຂ້ອຍຊິຊື້ຂະໜົມມາບາດນີ້. ເອົາ ບາຍບາຍກ່ອນ ນີ້ ບາຍບາຍກ້ອງອາລີກ່ອນນີ້ ໄປ.
ບາຍບາຍ.
ບາຍກ່ອນເລີຍ ນີ້ໆ ມາ ມາ ແນ່ ບໍ່ຢາກກິນຂະໜົມແລ້ວ. ອາບນ້ຳໄດ້ໄໝລະນັ້ນ ເກືອບນະ ໃສ່ທັງປິດເບື້ອງອີກ. ໂອເຄເນາະ ເຈີກັນເດີ. ໂອເຄ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ມາກິນແດ່.
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍແດ່ ບາຍບາຍແດ່.
ໜໍ່ໄມ້ຕົ້ມຖ້າຢູ່ເຮືອນຫົວໜ້າຂ້ອຍ ບອກລາວແດ່ເດີ.
ໂດຍ.
ຕັ້ງໃຈຮ່ຳໃຈຮຽນເດີ.
ເອີ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ໄມ້ຂ້ອຍຫາຕົ້ມ
ໄດ້ທີໜຶ່ງນີ້ແຮງ ອັນນີ້ໄດ໋.
ເອີ
ຕັ້ງໃຈຮຽນເດີ ຕັ້ງໃຈຮຽນ ເອົາທີໜຶ່ງເດີ.
ໜ້າມາຫາໃໝ່.
ໂອເຄ ໂອເຄ
ໂອເຄ
ໄປ ສອງສາມມື້
ກັບກັນເດີ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍແດ່ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍແດ່ ບາຍແດ່
ບາຍບາຍແດ່.
<laughs> ບາຍບາຍ ບໍ່ທັນເປັນ.
ໄປແຕ່ກັບຕັງເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ເນາະ ທຸກຄົນ ເຮົາກໍໄດ້ຊື້ເຄື່ອງ ແຕ່ວ່າເຮົາຊື້ມາເນາະ ເຮົາກໍເລີຍມອບໃຫ້ນ້ອງນ້ອຍໄປແລ້ວເນາະ. ແຕ່ກໍອີກປະມານຈັກວັນນີ້ ອ້າຍໂສ ເຮົາຊິມາໃໝ່ນີ້?
ຈັກສອງສາມມື້ ຜູ້ນີ້ລະ ມຶງລົງຄລິບຄົບແລ້ວ ເຮົາມາຖ່າຍໃໝ່.
ໂອເຄ <laughs> ອີກສອງສາມວັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາກໍຊິມາປັບປຸງໃໝ່ໃຫ້ລາວເນາະ.
ມື້ເຮົາຄາວຽກເຮືອນໜ້ອຍໜຶ່ງກໍພໍດີ ບັດແລ້ວກໍພໍດີ.
ໂອເຄ
ພໍດີເຮົາມາ ກໍໄປໄລ່ອັນນັ້ນກ່ອນວ່າຊິໃສ່ເທົ່າໃດ ສັງກະສີ ອີ່ຫຍັງແດ່ທີ່ຈຳເປັນ ແລ້ວກໍໄປເວົ້າຊ່າງເວົ້າຫຍັງມາເລີຍ ຈັ່ງງ່າຍ.
ໂອເຄ.
ແລ້ວພວກເຮົາກໍມາເຮັດຊ່ອຍກັນນັ້ນແຫຼະ ພໍດີ.
ມາຊ່ອຍກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພື່ອນມະນຸດດ້ວຍກັນ ບໍ່ຖິ້ມກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂອບໃຈ.
ຂອບໃຈຫຼາຍເອື້ອຍເດີ. ໄດ້ໜໍ່ໄມ້ມາແລ້ວ. ໂດຍ ໂດຍ ບາຍບາຍ. ກັບກໍໄດ້ອ້າຍເດີ.
ໂຊກດີ ໂຊກດີ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ຂອງຝາກເມືອ ເຮົາກໍໄດ້ຖົງໜຶ່ງ ປິກປ້ອມໄດ້ຖົງໜຶ່ງເນາະ.
ໜໍ່ນາງດິນແມ່ນບໍ່ນີ້?
ພົ້ນນີ້ແຫຼະລູກ ມັນບໍ່ ໜໍ່ນາງດິນເຮົາຫາບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ມັນກໍພົ້ນອອກມາໜ້ອຍໜຶ່ງນັ້ນຕິນີ້. ແມ່ນ. ໂອ້ຍ ຫວານນະນີ້ ຈ່ອຍໆເດ້ນີ້ ຫວານແບບຜູ້ສາວໜ້ອຍເດ້ນະ.
ນີ້ ຂອບໃຈເດີແມ່ເດີ.
ເອີ ຢູ່ດີມີແຮງລູກ.
ໄປ ເນາະ ທຸກຄົນເອີຍ ຄືທຸກຄົນໄດ້ເຫັນນັ້ນແຫຼະເນາະ ບັດນີ້ອີກປະມານສອງສາມວັນແລ້ວເຮົາຊິມາໃໝ່ເນາະ. ດຽວເຮົາຈະຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຈີກັນ EP ໜ້າ ເຈີກັນຄອດໜ້າເນາະ. ຕ້ອງຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ຄືອ້າຍໂສພະນາເນາະ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ເພິ່ນເດີ. ຂໍຂອບໃຈແທນຊາວບ້ານເພິ່ນເນາະ. ແລ້ວກໍເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈເນາະ ຜູ້ໃດທີ່ວ່າຢາກເຮັດບຸນຊ່ວຍຫຍັງເນາະ ຖືວ່າຢາກ ຜູ້ໃດທີ່ວ່າບໍ່ມີເງິນມີຫຍັງກໍຊ່ອຍກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ໄວ້ກໍດີເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈເນາະ ໃຫ້ປະຊາຊົນ ຫຼືວ່າເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ອາລີເອງກໍແມ່ນເນາະ ເປັນສ່ວນໜຶ່ງເນາະ. ຜູ້ໃດຢາກມີສ່ວນຮ່ວມກໍຕ້ອງກົດໄລກົດແຊຕົວນັ້ນກໍໄດ້ເນາະ. ຮະ
ດຽວນີ້ຍັງຍ່າງໄດ້ຢູ່ບໍ່ນີ້?
ບໍ່
ໄດ້ ຍ່າງໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄປບໍ່ໄດ້ນະ.
ຍ່າງບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ດີແລ້ວ ພໍ່ໃຫຍ່ລະເອີ້ນເອົາເມື່ອກີ້ນີ້ ກໍຊັ້ນບໍ່ໄດ້ເຫັນເດ້ນີ້.